PORSCHE สร้างความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ด้วยการปรากฏตัวร่วมกับฟาวเซอร์ผู้ผลิตเรือสปอร์ตระดับพรีเมียม เป็นครั้งแรกในมหกรรมแสดงเรือ และกีฬาทางน้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเมืองดุสเซลดอร์ฟประเทศเยอรมนี พร้อมรับบทพันธมิตรด้าน mobility อย่างเป็นทางการของงาน ไฮไลท์สำคัญที่เรียกเสียงฮือฮามากที่สุดคือ การเปิดตัวคาเยนอิเล็กทริกครั้งแรกในเยอรมนี SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด และถือเป็นรถไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ของ PORSCHE ที่ผสานสมรรถนะระดับสูง เข้ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวคาเยนอิเล็กทริกรุ่นเทอร์โบ มาพร้อมพละกำลังสูงสุดถึง 850 กิโลวัตต์ หรือกว่า 1,156 แรงม้า สมศักดิ์ศรีความแรงแบบ PORSCHE แต่สิ่งที่โดดเด่นยิ่งกว่านั้น คือความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3.5 ตัน รองรับการลากเรือสปอร์ตได้อย่างมั่นใจ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรักทั้งความเร็ว และกิจกรรมทางน้ำ ภายในงาน PORSCHE จัดแสดงในรูปแบบเปิด ให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสประสบการณ์จริง ทั้งการขึ้นนั่งภายในรถ ทดลองสัมผัสงานออกแบบ เทคโนโลยี และบรรยากาศห้องโดยสารอย่างใกล้ชิด สะท้อนแนวคิดสมรรถนะ และดีไซน์ที่เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน ด้วยผู้เข้าชมกว่า 200,000 คน จากมากกว่า 110 ประเทศ งานนี้จึงเป็นเวทีระดับโลกที่ตอกย้ำทิศทางใหม่ของ PORSCHE ในยุคพลังงานไฟฟ้า และสำหรับลูกค้าที่สนใจ คาเยนอิเล็กทริกใหม่ เปิดให้ปรับแต่งสเปคตามความต้องการส่วนบุคคล และสั่งจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่คืออีกก้าวสำคัญของ PORSCHE ที่พิสูจน์ว่าพลังงานไฟฟ้าก็สามารถมอบสมรรถนะเร้าใจ ในแบบฉบับสปอร์ตตัวจริงได้อย่างเต็มภาคภูมิ